เนื่องจากโรงเรียนวัดประจ่าได้จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมน้อมนำจิตใจขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นกิจกรรมตามโครงการต้นกล้าความดี โดยมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนเข้าร่วมโครงการ โรงเรียนวัดประจ่า มีจุดประสงค์ดังนี้คือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลายแบบพหุวัฒนธรรม
สุขสำราญไทยมาลายู
คุณเจ้า
อีก
โต๊ะครูเจหมีนฮาเละและคณะที่ติดตาม ตลอดจนถึงคณะครูผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนวัดประจ่าทุกท่าน ข้าพเจ้านางธันติกาแก้วสุขผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประจ่าและรักษาการโรงเรียนบ้านว่าหลังนะคะวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และที่
ชื่นบานหัวใจ ล้วนลากเชื้อชาติได้อยู่รวมกันแสนสุขสำราญ ล้วนลากเชื้อชาติได้อยู่รวมกัน
ครอง วันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของโรงเรียนวัดประจ่า ที่ทางโรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญของการบ่มเพาะคุณธรรมให้แก่นักเรียน การบ่มเพาะคุณธรรมให้แก่นักเรียนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ที่บอกว่าเป็นสิ่งที่มี แต่คนมีเงินทอง ไม่แน่ อาจจะแปรเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ก็ได้ ฉะนั้นให้ลูกนักเรียนทุกคนจงจำไว้เสมอว่า ดีชั่วมันอยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำก็เพราะมันอยู่ที่การทำตัว โรงเรียนวัดประจาเนี่ยเป็นโรงเรียนหนึ่งในอำเภอจะนะของเรานั้น อาตมาภาพเองก็ชื่นชมของกิจกรรมของโรงเรียนมาตลอด นั่นก็คือว่า เราเป็นโรงเรียนที่ จัดการเรียนการสอนธรรมศึกษา ซึ่งในวันนี้เรามีนักเรียนนั่งอยู่นี่ จำนวนมากที่สอบธรรมศึกษาได้ เรามีสอบธรรมศึกษาชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก เป็นโรงเรียนวัดประจ่า ซึ่งเป็นโรงเรียน เดียวที่มีนักเรียนในระดับทั้งประถม
ถ้ามันดอกเดียวอยู่อย่างนี้ แล้วมันอยู่โด่งอยู่อย่างนี้ ไม่มีพุทธไม่มีมุสลิม นั่งดังอยู่คนเดียวแบบนี้สวยไหม ตอบตรงๆนี่เห็นไหมอยู่กันได้ พระครูตัวครูเจ้าหน้าที่พระอาจารย์ผอ.ผอ.ถ้าเป็นผู้หญิงนะเขาเรียกว่าผู้อำนวยการจำไว้ลูกถ้าเป็นผู้ชายแบบครูนี่เขาเรียกว่าผัวอีอ้อย สบายใจนะดูให้มันสบายอย่าเครียดอย่าเครียดอย่าเครียด อย่าเครียดลูกถ้าถ้าฟังนะ นี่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 ทั้งหมด ตอบพร้อมนะ การฟังบรรยาย ไม่ว่าศาสนาไหน ผู้กองสรุปแล้วว่าทุกศาสนาพาให้คนเป็นคน โอ้เด็กที่นี้สุดยอดอาจารย์น่ารักจริงนะทำให้คนเป็นคน ลูกเกิดทุกลูกล้อกับผู้ชายเด็กพารถเล่นได้เลย เดินแล้วบนร่วมเราตอบเร็วหันมาทางนี้การฟังที่ให้เกียรติผู้อื่นต้องฟังและต้องเปิด พูดไหมเธอพูดไหมเมื่อกี้ นึกว่าครูไม่เห็นเนี่ยนี่สองตาสองตาไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อนยิ้มลูกยิ้มไม่ได้ว่าหยอกเล่นการฟังต้องเปิด เปิด เปิด นี่นักเรียนประจานักเรียนบ้านประจาแบบนี้ไม่ผ่าน นี่การฟังต้องบางคนว่าเปิดกับปิยะอีกเออเปิดหมวกมันไม่ได้ลูกการฟังต้องเปิด แค่โสเสือนำหน้านี้เอาไม่เข้าใจการฟังต้องเปิด เปิด อ่าผ่านเลย
ชื่นบานหัวใจ